สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของมูราด patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่ง buff ขึ้นมาได้โหดมากๆเลยแต่ว่าจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วเนี่ยการเอาไป roam กลับมีภาษีดีกว่าซะงั้นนะครับฟังไม่ผิดครับมูราด roam ครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมมูราดต้องเอาไป roam และจะเทิร์นดิบแค่ไหนเริ่มไปเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็มาดูข้อมูลในส่วนของมูราดในแผ่นนี้กันนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะครับหากคนที่ต้องการข้ามในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถข้ามได้เลยนะครับโดยดูจากสารบัญได้เลยครับมาดูข้อมูลคร่าวๆของมูราดในแผ่นนี้กันก่อนนะครับมูราดเนี่ยทำไงก็ได้ครับให้มันมีลด cooldown ถึงสามสิบห้ามันทำให้มูราดเนี่ย stack ล้มได้ครับและสามารถใช้ ulti ได้โดยไม่ต้องพึ่งความเร็วโจมตีสูงเท่า patch กันก่อนทำให้มูราดเนี่ยในตอนนี้ออกรองเท้ากาซีซีได้ทำให้พิวขึ้นอีกนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่ข้อดีของมูราดนะครับข้อดีของมูราดเนี่ยคือสามารถ stack ล้มได้ครับพอ stack ล้มได้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้สามารถจ่าย ulti ได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ จะเรียกได้ว่าถ้าหากมีเวลาให้ตั้งหลักหน่อยเนี่ยมูราดก็ต่อได้เรื่อยเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเจอดับถมเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเสียนะครับข้อเสียของมูราดที่เจอแบบชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือ damage ของมูราดเนี่ยถือว่าไม่แรงมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว meta ป่ากับ off ใน season นี้นะครับแล้วก็ถือว่าตัวบางมากนะครับ ซึ่งตัวบางตรงนี้เนี่ยเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงที่ทำให้แบบว่าเราเล่นเข้มมาทั้งเกมแล้วเนี่ยแต่พอพลาดช็อตเดียวปุ๊บเนี่ย ก็เที่ยวร่วงเลยนะครับแล้วก็แพ้เลยนะครับซึ่งใน late game เนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆเลยนะครับสำหรับมูราดในแผ่นนี้นะครับ มูราดในแผ่นนี้เนี่ยผมได้ทำการเล่นทุกตำแหน่งแบบจริงจังเลยนะครับถ้าเอามูราดไปป่าเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าต้นเกม damage ไม่สูงมากนั้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่น และมีปัญหาเรื่องความสามารถในการเคลื่อนที่ครับถ้าให้เปรียบกับตัว meta top ๆอย่างนาคอสและอ้อยเนี่ยจะเรียกได้ว่านาคอสเคคลิปเสร็จสาม wave มูราดยังแค่สอง wave เองนะครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาด้านการเงินนะครับเพราะว่าการเงินเนี่ยมันจะตามไม่ทันนะครับซึ่งหากป่าเงินตามเนี่ยมีผลร้ายแรงมากนะครับซึ่งจะสามารถตัดสินแพ้ชนะของเกมได้เลยนะครับ และก็ปัญหาเดิมๆนะครับนั่นก็คือตัวบาง ซึ่งถ้าหากเอามูราดไปป่าเนี่ยควรที่จะแบก damage ของทีมไว้ให้ได้นะครับโดยทำให้ต้องออก damage ล้วนนะครับ เพราะว่ามูราดเนี่ยจริงๆ damage เบาอยู่แล้วมันต้องออก damage ล้วนนะครับ และไม่สามารถที่จะออกขวานมาใช้ได้ครับเพราะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่จะต่างจากนาคอสและตัวอื่นนะครับที่ใช้ขวานฟาร์มและสามารถรีดประสิทธิภาพของขวานออกมาได้ดีกว่า เพราะงั้น late game ก็เหมือนเดิมครับถ้าพลาดขึ้นมาทีนี่ก็คือจบเลยนะครับ แล้วโอกาสนี่มันก็ถือว่าโอกาสพลาดคือค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มูราดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะ ในตำแหน่งป่าเท่าไหร่นะครับ และก็มาต่อในส่วนของ offlane นะครับมูราด offlane เนี่ยมันจะดูมีภาษีดีกว่าป่านะครับแต่ว่าแอบเล่นยากถ้าหากเจอลิงและมีปัญหาเดิมนะครับนั่นก็คือตัวบางเพราะ off เนี่ยถ้า damage ไม่สูงพอเนี่ยก็กดดันอีกฝั่งยากนะครับทำให้เล่นสายไฮบริดลำบากมากนะครับและทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าทั้งสองตำแหน่งมักจะพลาดตอนท้ายเกมบ่อยๆนะครับเพราะอีกฝั่งนึงเนี่ย damage แรงแล้วนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าอย่าให้พลาดแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครไม่เคยพลาดครับและพลาดกันบ่อยด้วยนะครับไม่ว่าจะ rank ไหนก็ตามนะครับเพราะว่ายิ่ง rank สูงขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะมีคนดักพุ่มหรือว่ามีเชิงในการเล่นก็จะสูงตามนะครับยกเว้นในบาง draft ที่แบบไม่มีตัวดักมูราดเลยเนี่ยก็มูราดจะเล่นง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าใน draft ที่สูงขึ้นน่ะมักจะมีตัวที่เออมีซีซีติดมาเล่นด้วยเสมอนะครับเพราะงั้นเนี่ยมูราดก็อาจจะเล่นได้ยากขึ้นในทั้งตำแหน่งป่าและก็ offlane นะครับ แล้วก็ทีนี้มูราดเนี่ยไม่เหลือที่ไปนะครับป่าก็ไม่ได้ off ก็ไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยก็เหลือตำแหน่งเดียวครับนั่นคือเอามูราดไป roam ครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจฟังความเห็นนี้แล้วอาจจะหัวเราะนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าม้าเนี่ยตอนที่มันปรับมาล่าสุดเนี่ยหลายๆคนนี่ก็ หยิบม้าไป roam นะครับแล้วก็เคยถูกคนพูดว่าอย่าหาทำเหมือนกันครับรวมถึงสมัยก่อนที่หยิบล็อกซี่มา roam แล้วก็วันเดอร์มา roam ด้วย ก็ในส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับถ้าหากเราจะเอามาเล่นได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ skill play การเล่นมูราดของเราโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่ามูราดเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปตำแหน่งไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไป off นะครับก็อยู่ที่ skill play นั้นเลยนะครับไม่เกี่ยวกับว่ามูราดเนี่ยเอามา roam หรือเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามูราดเนี่ยมันก็จัดว่าเป็น fighter ครับถ้าออกเสริมความอึดมันก็อึดถ้าหากเราอยากแท้เนี่ยก็ไปยืนรับ damage ให้เพื่อนนะครับแล้วก็ รับพอมานพอนะครับแล้วก็ใช้ skill หนึ่ง dash ออกประมาณนี้นะครับ ถ้าหากอยากเอามูราดมา roam เนี่ยเราออกของ damage สองชิ้นออกแท้สองชิ้นอันนี้ก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่าหน้าที่ของ roam เนี่ยเขาแค่สร้างจังหวะให้เพื่อนได้ยืนชนได้บ้างมีซีซีเปิดพุ่มได้แล้วมี damage ติดไว้นิดหน่อยอันนี้ก็เพียงพอแล้วครับและทีเนี้ยมูราด roam เนี่ยมันจะเล่นแนวไหนนะครับคือมูราด roam เนี่ยก็ถ้าอยากจะ stun นะครับก็เอา skill หนึ่งเนี่ยไปจิ้มฝั่งตรงข้ามได้เลยครับคือเราอึดไงเราก็เน้นที่จิ้มฝั่งตรงข้ามได้เลยครับเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายจากการที่มัวแต่ไปเล็งที่จะจิ้มฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าถ้าหากเราเข้าถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยเราไปกด skill สองก็ได้นะครับเพื่อทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยเรียกได้ว่าแทบเป็นเป้านิ่งเลยนะครับเพราะว่ามัน slow ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าหากโดนมูราด slow เนี่ยก็เตรียมตัวโดนประเคน skill ได้เลยครับแล้วก็ถ้าหากอยากจะช่วยเพื่อนเนี่ยก็ skill หนึ่งก็ช่วย save เพื่อนได้นะครับ skill สองก็สามารถ save เพื่อนได้นะครับคือดีนะครับแล้วก็อยากเปิดพุ่มก็เปิดได้ครับเอา skill หนึ่งได้ไปนะครับแล้วก็ late game มาเนี่ย damage สองชิ้นเนี่ยก็เพียงพอที่จะก่อกวนฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับไม่ต้องไปแรงเวอร์เหมือนป่าหรือ offlane ก็ได้นะครับซึ่งหน้าที่ทำ damage แรงๆเลยเนี่ยก็เดี๋ยวให้ พวกป่าที่มี damage แรงกว่ามูราดเนี่ย เอ่อทำหน้าที่ตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งจากที่เมื่อวานนะครับผมได้เลื่อนๆ YouTube ดูนะครับก็เหมือนจะเห็นว่าทางดอยเซอร์นะครับก็มีการคิดเหมือนผมนะครับในการหยิบเอามูราดเป็น roam นะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นเซตแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามูราด roam สไตล์ผมเนี่ยจะออกเซตแบบไหนได้เลยครับ ก็มาดูในส่วนของการ draft ตัวนะครับในการ draft ตัวเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เลือกมูราด roam นะครับใน pick ที่สี่หรือ pick ที่ห้านะครับทำไมถึงต้องเลือกใน pick ที่สี่หรือ pick ที่ห้านะครับเพราะว่าการโดนทีมด่าครับ <laughs> นะครับเพราะว่ามันตัวยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนในทีมก็อาจจะ เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กหน่อยๆนะครับว่า เรามาโยนหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ส่งเราไปเล่น offlane บ้างส่งเราไปป่าบ้างนะครับก็ไม่ได้เล่นมูราด roam สักทีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยมาเลือกใน pick ที่สี่ที่ห้าแทนนะครับเขาจะได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ draft ban นะครับอันนี้แนะนำนะครับให้มีการ แบนอารัมเสมอนะครับทำไมถึงต้องแบนอารัมเพราะว่าถ้าหากเกมมันตามขึ้นมานะครับอารัมเนี่ยจะมันจะสามารถคั่นหลังป้อมได้ครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ กด ulti แล้วเพื่อไปก่อกวนทีมเขาได้ครับเพราะว่าถ้าหากเรามาคัดปุ๊บเนี่ยเราทำได้เต็มที่แค่ ulti ไปโดนอารัมนะครับไม่สามารถที่จะ ulti ไปโดนพวกตัวบางเพื่อให้ทีมเขาถอยได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องตัดอารัมออกนะครับเพื่อที่ป้องกันการเกิดดับถมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการเล่นมูราด roam นะครับถ้าหากเจอตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับอย่างเลเตอร์เนี่ยถ้าเราเจอเราก็สามารถเลือก mage ที่มี ซี ซี เข้ามาแก้ได้นะครับ อย่างในเกมนี้เนี่ยเขาหยิบเลเตอร์ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มีหยิบคิกซี่ขึ้นมานะครับก็ เอ่อ ไว้ stun นะครับตอนเราโดนจับอะไรมานี้นะครับ อ่ะโดยรวม draft ในเกมนี้นะครับบอกเลยว่าทีมเขาเนี่ยดูมีภาษีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี ซี แล้วก็ damage นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยมูราด roam จะเทือนดื่มแค่ไหนเริ่มเลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของ sup แล้วก็เข้าสู่เลนได้เลยนะครับ ในส่วนของ rune ก็จะเล่นตามเซตนี้เลยนะครับ
Prepare to engage.
และก็ในส่วนของทางแฝงก็จะเล่นตามเซตนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหยุดอธิบายก่อนนะครับทำไมเราถึงใช้ rune Golden Spirit Prowess นะครับอย่างแรกนะครับผมได้ลองใช้ Dragon Claw นะครับคือมันดีมากเลยนะครับใน การเล่นป่าหรือ offlane นะครับที่เราจะทำสูตรเอ่อเจาะเกาะนะครับแบบเจาะเกาะเยอะเลยนะครับแต่ว่าพอมาเล่น roam แล้วเนี่ยต้นเกมรู้สึกว่าเลือดมันน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยใช้เป็นโฮเวขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็ได้ผลที่ยอดเยี่ยมครับ ทำให้เราเล่นมูราดได้ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็เราจะใช้เป็นผีเสื้อนะครับเน้นที่การต่อนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็จะเหมือนโซแมนนะครับเราจะเล่นอารมณ์แบบประมาณว่าเราพุ่งเข้าไปทีนึงนะครับแล้วก็ฟันนะครับให้เขาติด slow นะครับแล้วก็ตามด้วยเสาทีนึงนะครับเรียกได้ว่ามันจะ slow ต่อเนื่องกันสองรอบเลยนะครับทั้งจากผีเสื้อ
Never forget, never forgive.
และก็ จาก skill สองนะครับเรียกได้ว่าสร้างจังหวะให้ทีมได้เยอะมากเลยนะครับแล้วทอนนี่ตัดพ้อเลยนะครับอย่างนี้ต้องเล่นตามที่แล้วครับ เดี๋ยวดูการ stun กับ slow ครับ นี่คือแบบว่าโดน stun กันรัวๆเลยนะครับคิกซี่นี่จ่าย skill ฟรีจัดเลยนะครับ skill หนึ่งมูราดนี่แรงมากเลยนะครับ แล้วก็พอเราต่อเลือดเขาพอสมควรนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเวท buff เลยนะครับ พอเรามี stack ครบเนี่ยก็จะได้จากกรอบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะเนี่ยเอ่อพอเวทอาจจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เพราะมูราดเนี่ยมันมีเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเจาะมากมายก็ได้ครับ เราเป็น roam นี่เวท buff แดงกันไวมากเลยนะครับ แถมไล่ trade ก็ได้แบบไม่ต้องกลัวใครเลยนะครับ วันเดอร์เลือดเหลือน้อยครับ แล้วฟันเลยลำเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วไหลต่อที่ทางเลเตอร์ครับคิกซี่ยกเข้าไปครับ slow มานิดนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
นี่คือการ chain ซี ซีกันแบบดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเดินก็เดินไม่ออกนะครับแถม stun รัวเลยนะครับ คือโกงจัดเลยนะครับ และยิ่งมูราดเนี่ยถ้ามันอึดขึ้นเนี่ยเราก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของมูราดนะครับเรียกได้ว่าเอ่อสามารถฟัน trade แลกกันได้อย่างแบบไม่อายใครเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอามังกรต่อนะครับ แล้วก็ระวังนาคอสด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มที่ blue นะครับ แล้วนาคอสมาแล้วครับ ตรงนี้ต้องถอยครับฟอร์เรน เลือดผมน้อยเหลือเกินครับ slow ให้นิดนึงครับ แล้วนาคอสพุ่งเข้ามาครับ ถอยหลบมาได้ครับ
An ally has been defeated.
แต่ก็ฟอร์เรนโดนปิดไปครับ แล้วตอนนี้ creep มันจะเข้านะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เลยนะครับ เพราะ creep เข้าป้อมแล้วนะครับ แล้วเจ้าวิลลี่ตรงนี้ครับวันเดอร์โลสี่ด้วยนะครับต้องระวังนะครับ แล้วฉากหลบไปข้างหลังครับลง ulti ไปได้ครับ แล้วเดี๋ยว warp เลยครับ แล้วรู้สึกเหมือนเขาจะจ้องเราอยู่เลยนะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
เรามาจริงๆด้วยครับ หลบนิดนึงครับ แล้วไล่เลยครับตรงนี้ ฟันติดผีเสื้อเข้าไปครับ ตามด้วย slow ครับ แล้วกด ulti เข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ครับ วันเดอร์นี่โดน slow รัวๆเลยนะครับ
Dragon has been
มูราดไม่ออกจากก่อนนี่ก็แรงเอาเรื่องเลยนะครับแถมอึดด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของ spell หัวร้อนนะครับ ที่ผมหยิบมาเนี่ยก็เพื่อใช้ใน late game ครับ late game มันก็จะเสริม damage ให้มูราดได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ trade แรกหรือเอาตัวรอดเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าบางคนจะไปใช้ flicker หรือ execute ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันก็แล้วแต่เกมไปนะครับว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับ
An ally has been defeated.
แต่ว่าพอใช้ execute ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้จากที่เราโดนคอมเมนต์อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะโดนคอมเมนต์ยิ่งกว่าเดิมนะครับ เราก็เลยไม่ใช้นะ แล้วนี่ทอนโดน super combo เลย
An ally has been defeated.
นะครับจนมันยาวเลยครับ โดนทั้งอติดาวิลครับ โดนล็อกซี่ด้าครับ จบเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวลงมาเคลียร์ creep ล่างนิดนึงนะครับ โอ้ทีมเขามาแพ็คคู่เลยครับ แต่ว่าล็อกซี่เวียนตีครับ ขอสวนหน่อยแล้วกันครับ ล็อกซี่นี่เลื่อนรถไปพอสมควรเลยนะครับ จากพลังแฝงผีเสื้อนะครับ แล้วล็อกซี่ดูเหมือนจะเดินตัดแม่น้ำมาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดักนิดนึงครับ วิ่งไวมากครับมูราด แล้วเจอเลเตอร์ตรงนี้ครับไล่เสียบเลยครับ และคิกซี่ยกเข้ามาครับกดตีเข้าไปครับแล้วไล่เลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางเลเตอร์ไปได้ครับแล้วไล่ต่อทางล็อกซี่ครับ แต่ละคนหิวกันเต็มที่เลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเป็น double kill ของนางคิกซี่ครับและนาคอสพุ่งเข้ามาครับ ตรงนี้ไล่ชนเลยครับ แล้วกด ulti เข้าไปครับถอยกลับมาครับ ไอ้ damage ของเรายังไม่โดนครับไปโดน damage ป้อมครับห้าร้อยเก้าสิบกว่า
Stepping through.
นี่คือต้นเกมอะ damage มันน้อยนะแต่ว่ามันซีซีจัดมากเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยจะเห็นผมอึดมากเลยนะครับแล้วก็ damage อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรารอลองดูก่อนนะครับเราจะขึ้นลองดูขึ้นมาในชิ้นที่สามนะครับซึ่งก็จะเสริม damage ให้มูราดได้เยอะมากเลยนะครับรวมถึงลด cooldown ด้วยนะครับ แล้วเลือดเราจะซ่าครับไปไล่เวทป่าเขาต่อครับ แล้วเราเดินเข้ามาครับล็อกซี่เข้ามาปีกครับเลือดแค่นี้ก็ยังสู้ต่อครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated.
ไม่น่าห้าวเลยครับแต่ว่าในช็อตนี้เนี่ยก็เพื่อนได้ไปสองนะ ตายกันตรงช่องแคบเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่มูราดกด skill สองเนี่ยทั้งล็อกซี่ทั้งลาวิลเนี่ยแทบไม่ขยับเลยนะครับแบบเถื่อนจัดเลย skill สองของมูราดเนี่ย
My wandering begins anew.
มาเกิดแล้วครับตะกี้ห้าวไปหน่อย โอ้ตรงกลางบวกกันหนักหน่วงเลยนะครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราไปเตรียมเวท buff แดงกันต่อนะ
Your tower has been destroyed.
ครับ คิกซี่เข้าประจำที่แล้วครับ อ่ะลุยครับ
Pause. Rewind.
แล้วคีปโดนตีด้านซ้ายครับเจอวันเดอร์ตรงนี้ครับไล่บวกเลยครับ เก็บมันตีไว้ตอนเขาตีนะครับแล้วตีสวนเข้าไปครับ แล้วกลับมาเวทป่ากันต่อครับ และนาวคอครับโอ้ยกสวยเหลือเกินครับอเลเตอร์จับเลยครับแล้วโดนยกเข้ามาตรงนี้ครับอเลเตอร์นี่ติด stun รัวๆเลยนะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับแล้วว้าวกลับมาครับมันตีใส่ทางนาคอยครับแล้วไฟเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ
Enemy.
ตอนนี้วันเดอร์นี่โดนล้อไว้หมดแล้วนะครับ ขาดอีกสองวิครับมี ulti ครับ หลังตีเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ
Been defeated.
ช็อตนี้เนี่ยมาสามไม่เสียสักตัวเลยนะครับแล้วทุกครั้งที่มือของเราเนี่ยเป็นสีเขียวนั่นก็คือเราจะมีพลังแฝงผีเสื้อนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าหากเราพุ่งไปแล้วตีทีเนี่ยเขาก็ slow แล้วนะครับแล้วตามด้วย skill สองเนี่ยมันก็จะหนืดขึ้นเรื่อยๆนะครับกลายเป็นว่าสามารถสร้างจังหวะเปิด fight ได้ดีมากๆเลยนะครับ
Not another mirage.
Your team has destroyed a tower.
และยิ่งพอมูราดเนี่ยมีความอึดเนี่ยบอกเลยว่าอีกทีมนึงหยุดยากมากๆครับและ damage ของมูราดในตอนที่เราเสริมความอึดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่แย่นะ damage ก็มาเรื่อยๆนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเห็นความโหดเหี้ยมของมูราดครั้งหนึ่งในตอนที่มูราดได้ลองกินุษนะครับ เดี๋ยวเราเปิดพุ่มดูนะครับเจอล็อกซี่ตรงนี้ครับ ล็อกซี่ flick เข้ามาครับแต่ไม่โดนครับ รอ skill นิดนึงครับ เกมนี้นี่บอกเลยว่าล็อกซี่นี่จับยากจัดๆครับ แล้วก็มูราดในตอนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเอเตอร์สามารถจับมูราดคานตีได้หรือเปล่านะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสามารถจับคานตีได้นะครับ
Never forget.
ก็ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็พิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ
Never forgive.
เพราะว่าสมัยนี้นี่คือเจอเกมที่เจอเลเตอร์ยากจริงๆนะครับแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยก็ไม่เห็นทางเลเตอร์เนี่ยจับผมคานตีสักครั้งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เตรียมได้ป้อมเลยครับลาวูนี่อยู่คนเดียวครับ ออกนิดนึงครับคลิปหมดครับ แล้วล็อกซี่เขาพยายามที่จะหาจังหวะเล่นครับ แต่ว่าล็อกซี่ไม่มี flicker นะครับ เพราะว่าใช้ไปตอนอยู่ช่วงเอ่อ L ขวาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ตอนนี้ stack ครบครับ แล้วเข้าไป ulti ครับ แล้วล็อกซี่พุ่งมาครับ slow ให้หนึ่งครับ ถ้าหาเจ้าป้อมนี้ได้น่าจะต้องรอเอนดอร์หรือไม่ก็แคลรี่มานะครับ
Pause.
รอนิดนึงครับ
Rewind.
ล็อกซี่ครับพุ่งเข้ามาครับ โยกหลอกเลยครับตรงนี้
Blades.
ล็อกซี่ที่หัวหมุนเลยครับ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเลยนะครับ แล้วเลเตอร์เนี่ยจะจับเราก็จับไม่ได้นะ เพราะว่าคิกซี่ยืนคุมอยู่นะครับ แล้วก็ปิดทางล็อกซี่ไปได้ครับ
An enemy has been defeated.
แล้วไล่กันต่อคาป้อมนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ลงที่มาแล้วนะครับ ก็จะเห็น damage ของมูราด แรงขึ้นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฟอสเข็มนะครับ เรียกได้ว่าเราจะเสริม slow เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะเสริมความอึดให้มูราดด้วยนะครับ เวลาโดนตอนนี้ตอนไหนก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะมูราดเนี่ยมันไม่ค่อยโดนเต็มอยู่แล้วครับ มันจะโดนนิดเดียวอ่ะ และยิ่งถ้าหามูราดอึดเข้าไปอีกเนี่ยบอกเลยว่าตายยากจัดๆเลยนะครับ ทั้งพิวทั้งอื่นเลยครับ แล้วก็ damage ก็มีครับ damage ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ
Not another mirage.
เผลอๆในเกมนี้เนี่ย damage ในตอนนี้นะ ถ้าหากที่ผมคำนวณนะ damage ผมน่าจะจ่ายเป็นอันที่สองรองจากคิกซี่เลยนะครับ และก็พอมีของซับล้าเนี่ยก็สามารถ save ตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ save เพื่อนได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพอมารวมปุ๊บเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างมากเลยครับ
Leave no quarter.
แต่ที่เห็นเด่นๆเลยก็
An ally has been defeated.
คือในเรื่องของการ stun ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ slow ที่แบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่เรื่อง damage แล้วครับว่า damage ของเราเนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนนะครับ และเพียงพอไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเลเตอร์จับไปแล้วนะครับงั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไล่ฟาดเลยครับ แล้ววันเดอร์แหลมครับแดดออกมานิดนึงครับ แล้วกลับไป ulti ครับตรงนี้แต่ว่าวันเดอร์ออกไปแล้วครับ จะเห็นได้ว่าเราเล่นมูราดได้แบบว่ากล้าเล่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าความอื่นมันเยอะขึ้นนะครับเรียกได้ว่าหลอกศัตรูกันหัวทิ่มหัวตำเลยนะครับ เขาจะจ่าย skill มาเนี่ยก็จ่ายแบบเก่งๆอ่ะ เพราะว่า จะโดนก็ไม่โดนอะไรมานี้นะครับ แล้วตะกี้นาคอสเลื่อนโลนะครับ เรามาดักกันนิดนึงครับ แล้วเจอนาคอสตรงนี้ครับแต่คลิกนี่ยกไม่โดนครับ แต่ก็ยังมีเรา stun ต่อครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Back.
ไอ้ท่าหนึ่งของมูราเนี่ยที่มันได้สองทีเนี่ยถ้าหากเราจิ้มโดนนะครับ คือมันก็ติด stun ทั้งสองครั้งนะ และนี่คิกซี่ก็จะชงให้เราอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> มาฟ้าครับ เพราะว่าตอนนี้เรา cooldown สี่สิบแล้วครับ ก็จะเห็นมูรามีความพลิ้วมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ ulti ลมแบบบ่อยๆได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าก่อกวนทีมเขาได้รัวๆเลยนะครับ
Team has destroyed a tower.
ไม่ต้องไปนั่งงกเรื่อง skill แล้วครับ ต่อยกันรัวๆครับล็อกซี่ก็จับไม่โดนครับจับยากมากครับ ในตอนนี้เราก็ได้ทั้งลองดุดแล้วก็ฟอยเข็มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของมูราดกันนะครับจากไอเทมเซตนี้นะครับ เราไปสับโดนเลเตอร์ถักขาครับเลื่อนลดไปประมาณเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แรงเท่าไหร่ครับตอนนี้ แล้วไล่ต่อที่วันเดอร์ครับไล่จิ้มเลยครับแล้วติด slow รัวๆครับ ulti เข้าไปครับมันก็เรียบร้อยครับ แต่ถ้าหากดูเต็มๆนี่ก็ damage มาอยู่นะครับแล้วก
Your tower has been destroyed.
็ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเราจะขึ้นดาบแดงขึ้นมานะครับหรือว่าเราจะใช้ทอยก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เกมนะแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย เรารับ damage ไหวนะครับเราก็จะขึ้นเป็นดาบแดงขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าหากเกมไหนที่เรารับ damage ไม่ไหวเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นทอยก็ได้นะครับก็สับกันนะครับ โดยเบ็ดเสร็จของเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นลองกินุสฟอสเคปดาบแดงแล้วก็ทอยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นเกอาก็ได้ครับชิ้นสุดท้ายแล้วแต่เกม
Leave no quarter.
แล้วเจอเลเตอร์ตรงนี้ครับบวกได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับ คลิกซี flicker เข้าไปก็เรียบร้อยครับแล้วมาต่อที่ทางล็อกซี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับตายสองคนเลยครับ ภาพแบบนี้เนี่ยไม่มีทางได้เห็นในตำแหน่งอื่นแน่นอนครับเอามา roam นี่คือบอกเลยว่าเล่นได้ดูเดือดจัดๆเลยครับ ไล่เกี่ยวไล่ stun นะครับยิ่งถ้าหากได้นัวตัวบางนะบอกเลยว่า solo queue ได้สบายเลยนะครับแต่ถ้าหากเป็นตัวหนาก็จะง่ายๆหน่อย <laughs> ตัวหนาแล้วก็จะจ่ายซีซีอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเจอตัวบางก็จัดเต็มเลยครับ นี่ผมจะได้ช็อตหนึ่งหนึ่งกับลาวิลสักครั้งหนึ่งนะครับจริงๆถ้าหากลาวิลเจอผมในตอนนี้เนี่ย
Never forget. Never forgive.
ผม solo queue ได้เลยนะ อารมณ์แบบประมาณว่าลาวิลนี่เดินไม่ออกเลยนะครับ
Rewind.
เดี๋ยวเดินเปิดตำแหน่งตรงกลางนิดนึงนะครับ
An enemy has been defeated.
นาคอนนี่ก็เงินรวยเอาเรื่องนะครับและเลเตอร์อยู่ตรงกลางครับ จริงๆในเกมนี้เนี่ยถ้าหากทีมเขาไม่มีเลเตอร์นะครับผมว่าผมน่าจะได้ เอ่อโชว์การก่อกวนได้เยอะกว่านี้นะครับแต่นี่กลายว่าเลเตอร์เขาชอบซ้อนหลังเสมอไงผมใช้ skill เข้าไปก็มีโอกาสที่โดนเขาจับได้นะครับ ถ้าคิกซี่ไม่อยู่ใกล้ๆคอย stun ให้เนี่ยผมก็ได้ ลำบากเหมือนกันนะครับ
Not another mirage.
Your team has destroyed a tower.
และนี่ก็จะเป็นการใช้ stack ลมนะครับ เก็บ stack ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ติดฟรีๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านนะครับ ตอนนี้คลิปเข้าแล้วครับแล้วเข้าไปเสียบนะครับไล่ตีนิดนึงครับตามด้วยตีครับก็เรียบร้อยครับเป็น double kill ครับ โอ้โหแล้วล่วงอย่างไวเลยครับ แต่ว่าตะกี้เนี่ย damage ของทอนน่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเขาไปยิงอัดป้อมนะครับ ulti ไม่แรงมากนะครับแต่ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ
Legendary!
แล้วฟอร์เลยครับโดนล็อกซี่จับเข้าป้อมครับไปช่วยนิดนึงครับแล้วไหลกันต่อครับป้อมครับ ulti เข้าไปครับหรือว่ากลับมาครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่เลเตอร์คนเดียวแล้วครับ
Tower.
คีมันจะเข้าครับ ขอสักตัวแล้วกันครับเราวิ่งเข้าไปครับที่ยกเข้ามาครับโอ้แต่ไม่ทันครับ ก็จบเกมไปนะครับในเกมนี้ครับ บอกเลยว่ามูราดโรมผมว่าเล่นได้แน่นอนครับ แต่ก็ใช้ skill play ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะเล่นได้ น่าจะเกือบทุกคนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับมูราดนานมากแล้วนะครับ แล้วก็พอมาจับมูราดอีกครั้งเนี่ย
I'm Trixie. I speak for the trees.
ก็รู้สึกได้เลยครับว่ามูราดเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็ในเกมนี้คิกซี่จ่าย damage ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ คิว แปด นะครับ แอสซิส สิบสอง นะครับ แล้วก็ทำ damage ไป ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รับ damage ไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกได้ว่าบวกกันยับๆเลยนะครับ และก็มาปิดท้ายกันที่ไอเทมนะครับ ไอเทมของมูราดเนี่ยเราก็จะใช้เป็นซับเหลืองนะครับ เพื่อที่ทำให้มูราดเนี่ยกล้าที่จะ trade มากขึ้นนะครับ กล้าที่เข้าไปจ่ายซีซีได้มากขึ้นนะครับ และก็ จะมีลองกิดุสนะครับ เพื่อที่จะเสริมการลดกรอบเป็นหมู่ให้นะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถจ่าย damage ได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้มูราดเองเนี่ยมีทั้ง cooldown แล้วก็ การจับเกาะที่สูงขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่เลยสำหรับมูราดนะครับ แล้วก็มาต่อที่ฟอสเคปนะครับ ก็จะเสริมที่ความอึดนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างจังหวะในการ fight ได้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าพอมา combo คู่กับ skill สองเนี่ยก็จะทำให้เราจ่าย slow ได้รัวๆเลยนะครับ แล้วก็โดน ulti ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามี slow คอยสร้างจังหวะถึงสองอย่างด้วยกัน แล้วก็การต่อเลือดจากพลังแฝงผีเสื้อของมูราดเนี่ยก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งปวดหัวไม่น้อยเลยนะครับ ก็ถ้าหากใครอยากเล่นตามนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ฝึกในโหมดธรรมดาก่อนนะครับ เพราะมูราดเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งครับที่ใช้ skill play เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าหากเรามี skill ที่เพียงพอแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยครับ บอกเลยว่าเล่นได้แน่นอนครับ มันซีซีหนักมากจริงนะครับ ถ้าหากผมอยู่ในทีมตรงข้ามเนี่ยผมก็คงปวดหัวเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวมันวิบวับมากเลยนะครับ แล้วก็จะฆ่าก็ฆ่าไม่ตายนะครับ อึดเหลือเกินนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.